กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Super Veloce Racing นะครับ โอเคครับวันนี้มาเดินมาอย่างนี้เลยเออ คือวันนี้นะครับคือ ผมไปเห็นคอมเมนต์หนึ่งนะครับ คอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะครับคือเขาบอกว่า รีวิวไฟหน้าให้ทีนะครับจัดให้ครับผมไฟหน้านะครับ นี่ฮะ นี่ เฮ้ย ไฟหน้า ZX6 นะครับนี่ฮะไฟหน้า ZX6 อ่าบางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับคนที่เล่น Ninja300 นะฮะอาจจะไม่เคยเห็นนะครับว่าเอ้ย คงจะคิดในใจว่าเอ้ยอันนี้คือโปรเจคเตอร์หรือเปล่า นี่ฮะ ไฟแต่งหรือเปล่า แต่ผมขอบอกเลยนะฮะว่า มันไม่ใช่ไฟแต่งนะครับคือมันเป็นไฟเดิมๆของ ZX6 นะครับปี สองพันสิบสาม นะครับที่ไม่มีขายในประเทศไทยนะครับนี่ฮะ มันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ อ่านี่ฮะ เนี่ยลูกตาตาจะมีลูกแก้วอย่างเงี้ยเฮ้โคตรเท่ครับผม มันจะ เนี่ย เออ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดไฟให้ดูนะครับว่าไฟมันจะเป็นยังไง นี่ฮะไฟ จะเป็นประมาณนี้นะนี่ ลูกแก้วนะฮะสองลูก หน้าตานี่ดูดุขึ้นมาเลยครับผม นี่ โอเค ของชิ้นนี้นะครับจะเรียกว่าของแรเลยก็ว่าได้นะครับคือมันค่อนข้างที่จะหายากมากๆนะครับไฟหน้า ZX6 ปี สองพันสิบสาม เนี่ยแล้วมีความบังเอิญคือมันสามารถยกใส่กับ Ninja300 ได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องแปลงอะไรเลยคือซื้อมาปุ๊บจับยกใส่แทนของเดิมได้เลยคือแบบอันนี้คือข้อพิเศษของมันนะคือผมโคตรชอบเลยครับ โอเค นี่มันจะเป็นประมาณนี้นะครับไฟ โอเค ผมผมเอาไฟหรี่ออกนะครับคือความชอบส่วนตัวนะฮะคือจะให้มันมีแค่ลูกตาออกมาให้ดูเหมือนแบบนี่ฮะ เหมือนมันมีแค่ลูกตาของมันออกมานะครับ นี่นะผมจะให้เหมือนคันนี้นะเดี๋ยวผมเปิดภาพให้ดูครับผมนี่ครับ เป็นไงฮะดูดุเลยนะครับผม โอเคมันจะประมาณนี้นะฮะ ปึ๊บ คือ ผมชอบเลยอย่างหนึ่งเลยก็คือ พอมันโดนแสงแดดแล้ว มองเข้าไปในโคมนะครับ นี่ฮะมันจะเห็นลูกตาอย่างนี้ แล้ว มองเข้าไปในโคมมันดูในโคมมันจะดูมีลูกเล่นไม่เหมือนของเดิมนะครับของเดิมเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไปดูข้างๆนะเทียบกันนะฮะ ของเดิม ของเดิมมันจะเป็นแบบว่าโล่งๆเข้าไปเลยอันนี้คือจะแบบมองเข้าไปมันจะมีเหมือนแบบลูกเล่นรายละเอียดข้างใน ดูมีอะไรฮะ เอาง่ายก่อนที่ผมจะตัดสินใจซื้อไอ้ตัวนี้มานะฮะคือไปเห็น Ducati วี โฟร์ วี โฟร์ ซึ่งภายในไฟหน้าของเขาเนี่ย ถ้าสังเกตดูดีถ้าก้มดูนะครับมันจะมันจะมีดวงตากลมๆเนี่ยคือ รู้สึกถึงความเท่ของมันนะครับมีรู้สึกถึงความดุดันก็เลย ซื้อมา ใส่ คือแบบ พอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยนี่ฮะอย่างที่เห็นเลยคือแบบ หน้าตาดูดุดูเปลี่ยนไปแล้วคือโดยส่วนตัวนี้ชอบมากนะครับผมโอเค หลักๆมันจะประมาณนี้นะฮะ เอาละครับทุกคน นี่ฮะเห็นข้างๆไหมครับ โหแดงก่ำมาเลยโอเคพอดีเลยฮะก็ พอดีว่าที่คอนโดผมมี Ducati วี โฟร์ มาพอดีเลยฮะก็นี่ฮะ ที่ผมบอกว่าเนี่ยมันมีไฟกลมๆที่เหมือนลูกแก้วใช่ไหมของ Ducati วี โฟร์ ครับนี่ฮะมีตัวอย่างให้ดูพอดีเลยนี่ฮะมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ เห็นไหม มันก็จะดูเนี่ย ดูดุเลย เห็นไหมครับ นี่ฮะของผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค นี่ฮะ โอเคนะฮะพอดีเลยพอดีมีตัวอย่างให้ดูก็โอเคนี่เป็นตัวตัดสินใจให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับแต่ของมันค่อนข้างที่จะหายากนะฮะ นี่ฮะ โอเค ก็ สำหรับใครที่อยากเห็นตอนขับนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผมตอนขับไฟ ว่าไฟมันจะเป็นระดับไหนประมาณไหนคือแต่ผมต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะคือ ไอ้ข้อเสียของไอ้เจ้าโคมไฟนี้มันก็มีนะครับข้อเสียเลยหลักๆเลยก็คือ เนี่ยถ้าสังเกตดูดีๆมันจะโดนไฟไฟหน้ามันเนี่ยจะโดนกดนะครับจะโดนกดแนวลงมาอย่างเงี้ยซึ่ง พอถ้าโดนกดแล้วเนี่ยปุ๊บไฟมันก็จะต่ำลงมันก็จะสาดแค่พื้นข้างล่างนะครับบางทีอาจจะเป็นข้อเสียนะครับเนี่ยเหมือนกันนะครับสองข้างเลย ข้อเสียของมันเลยคือขับตอนกลางคืนอาจจะมองเห็น ไม่เขาเรียกว่าไงมันมันมันถูกกดลงไปอ่ะเออผมพูดไม่ถูกอ่ะเออประมาณนั้นแหละแสงไฟถ้าเดิมๆของเราเนี่ย เราเปิดไฟปุ๊บมันก็แบบ สว่างใช่ไหมครับทั้งไฟสูงไฟต่ำ อันนี้คือแบบ ถึงเปิดไฟสูงมันก็จะเหมือนไฟต่ำอ่ะเอาง่ายๆอย่างนี้ดีกว่า เหมือนไฟต่ำแต่ว่ามันไกลออกไปหน่อยนึงแค่นั้นเองนั่นแหละอันนี้คือข้อเสียนะครับที่ผมใช้งานมา สองเดือนได้ละ จะสำหรับเจ้าโคมไฟนี้นะฮะก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อตอนขับกลางคืนเลยดีกว่าครับผม let's go โอเคครับผมนี่ก็เนี่ยฮะตอนกลางคืน ดูจากแสงไฟนะครับมันค่อนข้างที่จะกดลงนะครับอันนี้คือผมเปิดไฟสูงแล้วนะฮะ นี่ฮะดูไปเรื่อยอันนี้จนตอนนี้ประมาณหกโมงหน่อยๆนะฮะ มันยังไม่มืดมากเท่าไหร่นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไป ซ้ายตรงนี้นะฮะ โอเคนะครับนี่ฮะดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอันนี้น่าจะเป็นการตัดสินใจของคุณผู้ชมแล้วว่าจะ ถูกใจหรือไม่ถูกใจกับไอ้เจ้าโคมไฟนี้นะครับ นี่ฮะดูดูจากแสงเห็นไหมอันนี้คือผมเปิดไฟสูงแล้วนะคือไฟสูงปกติเนี่ยมันจะมันจะสูงแบบ ไอ้นี่เลยอ่ะคืออันนี้คือแบบยังต่ำๆเลยเอาง่ายๆเหมือนไฟสูงของโคมไฟ ZX หกเนี่ยมันเหมือนแบบไฟต่ำของโคม Ninja สามร้อยเดิมเลยฮะดูฮะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวลอดใต้สะพานผมว่าน่าจะมืดฮะเดี๋ยวน่าจะได้เห็นอย่างชัดแจ๋วฮะ โอ้มีเพลงด้วยเว้ยอันนี้ What the fuck? ยอดจริงนี่ฮะนี่ เห็นไหม อันนี้คือไฟสูงครับ <laughs> โอเคก็ถือว่าเป็นข้อดีหรือเปล่าฮะ <laughs> พอเวลาเปิดไฟสูงก็ไม่โดนด่านะไม่โดนคันข้างหน้าด่าก็ถือว่าเป็นข้อดีไปแล้วกันนะฮะ โอเคนะครับก็ หลักๆไฟมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนสว่างหรือไม่สว่างก็ <laughs> ตอนนี้มันหกโมงอะเนาะก็ อืมมันก็ได้ประมาณนี้แหละครับก็โอเคนะครับผมก็คลิปนี้ก็จบลงไปเพียงเท่านี้นะครับคือถ้าใครอยากรู้อะไรอีกเกี่ยวกับไอ้ไอ้โคมไฟหน้านี้นะฮะโคมไฟหน้า ZX หกนี้ก็คอมเมนต์มาได้เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมตอบให้นะครับนอกจากเหนือจากที่ผมรีวิวไปนะครับ โอเคก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับก็โอเคนะครับก็คลิปนี้ก็จบลงไปเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมก็จะมีของเล่นของ Ninja สามร้อย มาให้ชมเรื่อยๆนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ